สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจร้านเจริญประดับยนต์กันอีก เช่นเคยนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะที่ สิบแปด นะคะ พฤษภาคมค่ะ ร้านจะปิด สอง วันนะคุณพี่ พรุ่งนี้ก็คือ สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ พฤษภาเนาะชดเชยวันแรงงานกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าแรงงานเราไม่ได้หยุดเลยเนาะ ก็จะกลับมาเปิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ วันพุธยังไงเดี๋ยวรออัปเดตให้ทราบหน้าเพจกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะบรรยากาศนะคะ ช่วงบ่ายวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของงานติดตั้งที่ลูกค้ามาจำสั่งจองเอาไว้นะคะ ก็มีตัว roll bar พร้อมถาดนะคะ เช่นเคยกันชนท้าย roller lid นะคะคันกลางพี่ทลีเป็นลูกค้าเก่านะคะ ก็ roof box นั่นเองค่ะ ที่เราจะมาไลฟ์กันตอนนี้ก็คืองานติดตั้งตัว roof box นะคะ งานสั่งของแบรนด์ TOPTIMUM นะคะสำหรับรุ่นนี้คือ S-400L นะคะ อุ๊ย <laughs> ก็คือ balance ไม่ได้นั่นเอง อ่ะ ขออภัยนะคะ ในความสั่นคลอนของกล้องนิดนึงนะคุณพี่ ในส่วนของตัว roof box นะคะ รุ่นนี้เป็นไซส์มาตรฐานกลางๆกำลังดีนะคะ ก็สามารถใส่กับรถ อย่างคันนี้เป็นรถ เอ็ม จี เอ็ม จี อะไรเอ่ย ขอดูก่อน เอ็ม จี ห้า นะคะ ก็สามารถติดตั้งได้ขนาดนะคะ เดี๋ยวหนู ขึ้น detail นิดนึงนะคะ ลูกค้าจะได้ cap ไปได้นะคะเผื่อว่าใครสนใจแล้วอยากจะ เข้ามาติดตั้งนะคะ แต่ว่าต้องเช็คของก่อนนะคุณพี่ เพราะว่าของอาจจะไม่ได้มีพร้อมติดตลอดนะคะ ขนาดตัวนี้นะคะ ความกว้าง เอาความยาวก่อนจะยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนนะคะ กว้างอยู่ที่ แปดสิบ เซนนะคะ แล้วก็สูงอยู่ที่ สามสิบ เซนนั่นเองอ่า พี่ไลฟ์อยู่นะ อ่ะแล้วก็ในเซตนะคะก็จะมาพร้อมกับกุญแจล็อกสองดอกเนาะอ่ะสามารถใช้งานเปิดได้ทั้งสองฝั่ง อันนี้คือข้อดีนะคะ แล้วก็วัสดุก็จะเป็นงานพลาสติกนะคะ แล้วก็ในส่วนของชิ้นงานเนี่ยก็คือจะรองรับกับรถได้หลากหลายรุ่น มันขึ้นอยู่กับชุดขาจับคุณพี่ เพราะว่าอันเนี้ยนะคะมีความแตกต่างกันในส่วนของการยึดแต่แน่นอนเลยก็คือไม่เจาะเลยนะคะ จะไม่มีคันไหนที่ต้องเจาะเพราะฉะนั้นตัวนี้รับประกันได้ลูกค้าไม่ต้องกังวล ถ้าเราไม่ใช้งานคือถอดออกได้ตามปกตินะคะ ไม่มีส่วนไหนที่ตัวรถต้องถูกเจาะแน่นอน แล้วก็ในเซตนะคะ น้องจะมาพร้อมชุดคานขนาดใหญ่ที่สามารถรองรับน้ำหนักได้ ย้ำอีกรอบว่าความจุน้องจะอยู่ที่ สี่ร้อย ลิตรนะคะ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลย สามารถเปิดได้สองฝั่งนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวบานพับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบานพับเนาะ เราควรเช็ดกล้องปะ <laughs> กล้องมัวมากอ่ะไม่เป็นไร แล้วก็ด้านในมันจะมีเป็นเหมือนรูสไลด์อะคุณพี่ เพราะว่าเขาออกแบบมาให้สามารถใส่กับรถได้หลายรุ่นนะคะ ตำแหน่งยึดมันก็จะอิงตามรถรุ่นนั้นๆนะคะ รายละเอียดการติดตั้งก็ไม่ได้ยากจนเกินไป แต่ว่าก็ไม่ได้ง่ายมากนะคะ แล้วก็น้องมีขนาดค่อนข้างใหญ่เนาะ ถ้ามาหน้าร้านเนี่ยก็จะมีทีมช่างดูแลให้นะคะ น่าจะสะดวกกับพี่ๆมากกว่า ยิ่งใครเป็นแบบ อยู่กันแค่แบบสองคนนะคะอ่าแฟนกันอย่างเงี้ยคุณพี่ จะให้แฟนเราไปยกเหรอ ก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเนาะ แต่ถ้าใครอยาก challenge ตัวเองหรือว่าไม่สะดวกมาหน้าร้านจะสั่งไปติดตั้งเองก็ได้นะคะ แต่ความยากอะมันจะอยู่ตรงชุดขาจับที่เกาะอย่างตัวเนี้ย มันเป็นใช้ขาเกาะนะคุณพี่ มันก็ต้องค่อยๆ งับเข้าไปนะคะ แล้วก็ต้องค่อยๆช่วยกันรั้งทั้งสองฝั่ง เพราะว่า ตัวขามันออกแบบมาให้ไม่เจาะเนาะ เวลาติดตั้งอะค่ะ มันก็จะต้องคอย พยุง <laughs> แล้วก็รั้งน้องลงมา มียางรองให้แบบนี้นะคะ จะใช้หลักในส่วนของตัวคานในการดึงกัน เพื่อที่จะให้น้องเกาะอยู่ โดยที่ไม่หลุดไม่หล่นไม่ลื่น แต่ว่าใดๆก็ตามขาจับต้องตรงรุ่นด้วยนะคะ ในส่วนของตัวขาจับก็จะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมไม่ได้มีให้ในเซ็ต ขาจับไม่ได้มีให้ในเซ็ตนะคุณพี่ ตัวกล่องอะค่ะบรรทุกสัมภาระหรือว่า roof box เนี่ยในเซ็ตเขาก็จะมาพร้อมอุปกรณ์ตัวคานนะคะ ตัวคานที่สามารถติดตั้งกับรถได้หลากหลายรุ่น แต่ตัวขาจับของใครของมันนะคะ ก็จะมีขาจับแยกกัน เพราะว่าหลังคารถแต่ละคัน หรือว่าจุดยึดแต่ละคันไม่เหมือนกันนะคะ ขาจับไม่ได้มาด้วยกันเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัว กล่องนะคะ ก็จะมีตะขอตัว ยู เอาไว้สำหรับยึดบริเวณด้านล่าง ถ้าเห็นแวบๆนะคะอ๋อไม่เห็นแล้ว <laughs> มันก็จะมีตัว U ยึดนะคะ บริเวณตัวกล่องกับตัวคานเนาะ ตัว U ตัว U อ่าไม่เป็นไร จริงหนูมีทำ ถ่ายแยกไว้นะคะ แต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำ <laughs> ก็จะนานหน่อยนะคะ เพราะว่ายุ่ง อ่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการยึดเนาะ ข้างบนมันก็จะมีตัวน็อตสำหรับยึด ตัวกล่องเข้ากันกับตัวคานด้วยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่มีชิ้นไหนที่ไม่สำคัญเลยนะคะจำเป็นต้องติดทั้งหมด ไม่ว่าจะขาจับคานตัวยูตะขอยึดต่างๆนะคะ ถ้าถอดอุปกรณ์ควรอยู่ครบนะคะ ไม่งั้นติดตั้งใหม่ไม่ได้นะจ๊ะ อันนี้จำเป็นมากๆเนาะ จริงๆกล่องเรามีหลากหลายรุ่นนะคะ จะมีตั้งแต่รุ่นที่ความจุอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ ลิตรนะคะ ก็จะเป็นสำหรับรถรุ่นเล็กๆเนาะ คันเล็กๆนะคะ หรือว่าใครที่มีสัมภาระไม่เยอะ ก็จะมีตั้งแต่ตัว สามร้อยหกสิบ ลิตรนะคะ แล้วก็ตัวนี้ สี่ร้อย ลิตร ก็คือไซส์มาตรฐานกำลังดี ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ได้ดีสำหรับใครที่อยากจะขนสัมภาระแล้วมีอะไรที่มันช่วยอำพรางนะคะ รวมถึง กันน้ำกันฝุ่นกันฝนได้ดีในช่วงนี้ เข้าหน้าฝนแล้วอะเนอะคุณพี่ เผื่อใครรู้สึกว่าไม่ได้อยากจะได้ถาดแหลกนะคะ แล้วก็ให้มันช่วยแบบปิดให้มันมิดชิดอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถติดตั้งได้ แต่ว่าอย่าลืมเช็คของก่อนเข้ามานิดนึงนะคะอันนี้หนูมีภาพนิ่งให้ชมนิดนึงนะคะ ตอนที่ยังไม่ได้ติดตั้งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ภายในนะคะ มาพร้อมกับตัวบานพับนะคะสองฝั่งซ้ายขวาเขาสามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะคะคุณพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเราสะดวกฝั่งไหนหรือว่าของเราอยู่โซนตรงไหนก็เปิดฝั่งนั้นได้เลยจะได้ไม่ต้องเอื้อมเยอะนะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวบานพับที่เอาไว้สำหรับเปิดเข้าเปิดออกในเซตจะมาพร้อมกุญแจสองดอกแบบนี้เลยนะคะก็คือใช้งานได้จริงเนาะทั้งสองดอกนะคะลักษณะตัวกล่องก่อนติดตั้งก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้ออกแบบเป็นแบบ aerodynamic นะคะก็คือไม่ต้านลมเนาะแต่ถามว่ามีเสียงไหมแน่นอนจ้ะ <laughs> เสียงมีแน่นอนคุณพี่นะคะเพราะว่าจริงๆมันมีอะไรที่มันขึ้นมาอยู่บนหลังคาก่อนติดหลังติดมันมีผลอยู่แล้วมีความแตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะคาดหวังว่าไม่มีเสียงเลยเป็นไปไม่ได้ rack ทุกตัวที่ร้าน test มาหมดแล้วก็มีเสียงนะคะตัวกล่องเองแน่นอนมาเป็นวัตถุที่มีความสูงขึ้นเหนือหลังคารถนะคะเวลาเราขับขี่แน่นอนมันมีความสูงลอยจากตัวรถก็มีโอกาสเกิดเสียงได้อยู่แล้วอันนี้ลูกค้าท่านใดที่รู้สึกว่ากังวลอนาคตเกิดเราไม่ได้ใช้แล้วถอดออกก็ดีนะคะหนึ่งเขาจะได้ไม่เก่าด้วยนะคะเราไม่ต้องมาเจอแดดเจอฝนบ่อยๆเนาะตัวกล่องจะมีรับประกันในส่วนของกลไกนะคะแต่ตัวรายละเอียดภายนอกถลอกจากการใช้งานบุบแตกชำรุดเสียหายจากการใช้งานต่างๆตัวนี้จะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของการรับประกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ใช้งานด้วยความระมัดระวังแต่ถ้าเป็นเรื่องของกลไกต่างๆก็รายละเอียดตรงนี้โรงงานก็จะมีรับประกันให้อยู่ที่หนึ่งปีนะคะเดี๋ยวหนูให้ดู detail แบบใกล้ๆที่ติดตั้งแล้วเนาะ สวยงามนะคะสีตรงนี้มันจะเป็นสี matte ก็จะดูแลง่ายหน่อยนะคะจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ สามร้อยหกสิบ แอล เนี่ยมันจะเป็นสีเงาอันนั้นข้อดีคือสวยเงาสวยวับเลยคุณพี่แต่ข้อเสียก็คืออาจจะดูแลยากหน่อยนะคะเป็นรอยขีดข่วนได้ค่อนข้างง่ายกว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าชอบแบบไหนแต่ว่ารูปทรงเดียวกันต่างกันที่ขนาดแล้วก็ตัวสีนั่นเองนะคะ อ่ะประมาณนี้เลยสำหรับรุ่นนี้นะคะฝากไว้ด้วยสำหรับงาน Roof Box นะคะแบรนด์ Toptimum นะคะสำหรับรุ่น S สี่ร้อย แอล นะคะความจุ สี่ร้อย ลิตร เปิดได้สองด้านใช้งานติดตั้งโดยไม่เจาะตัวรถนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรถรุ่นนั้นๆอย่างคันนี้จบที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทคือพร้อมติดเลยรวมขาจับรวมคานอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่มีค่าแรงช่างนะคะกรณีคุณพี่ถอดออกจะนำมาให้ที่ร้านติดตั้งใหม่อุปกรณ์ทุกอย่างต้องอยู่ครบอาจจะมีค่าแรงช่างนิดหน่อยนะคะแล้วก็สินค้ามีรับประกันในส่วนของตัวกลไกอยู่ที่หนึ่งปีนะคะไม่รวมแตกหักสีถลอกจากการใช้งานต่างๆเนาะตัวนี้ถ้าพี่ๆท่านใดดูคลิปนี้พอดีนะคะแล้วก็สนใจกำลังหา roof box นะคะสำหรับใช้เดินทางนะคะสายแคมป์ต่างๆเนาะก็สามารถมาตามพิกัดได้เลยแต่ว่ายังไงเช็คของกับหนูสักนิดนึงนะคุณพี่เพราะว่าเผื่อของหมดนะคะ อ่ะตรงนี้เดี๋ยวรบกวนแจ้งเบอร์โทรนะคะแล้วก็ ช่องทางการติดต่อนะถ้าจำชื่อรุ่นจำรายละเอียดไม่ได้แคปหน้าจอมาก็ได้นะคะแล้วก็ทักแชทเข้ามาได้เลยตาม ไอ ดี ที่หนูขึ้นไว้นะคะ แล้วก็ขออนุญาตฝาก location สักนิดนึงคุณพี่เผื่อว่าใครมาดูเป็นคลิปแรกนะคะ อยากจะเข้ามาดูสินค้าอื่นๆ หรือว่ามาดูหน้าร้านกันก่อนมา survey นะคะ หรือว่าจะมามัดจำหน้าร้านต่างๆ ก็เรียนเชิญมาที่ร้านได้นะคะ เปิดทำการทุกวันค่ะ เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น แต่ว่าสัปดาห์นี้นะคะ วัน จันทร์อังคารนี้หนูหยุดเนาะนะคะ ย้ำอีกรอบ สิบเก้า ยี่สิบ ก็คือพรุ่งนี้กับมะรืนหยุด สอง วันนะคะ แล้วก็จะเปิดทำการปกติในวันพุธ ร้านจะอยู่เส้นถนนพหลโยธินค่ะ ฝั่งขาออก ไม่ได้อยู่สายคลอง เราอยู่โซนปทุมจริง แต่ว่าจะเป็นรอยต่อระหว่างกรุงเทพปทุมเนาะ จะไม่ได้อยู่ในสายคลองนะคะ จะไม่ได้อยู่เส้น ปทุมธานีจ๋าๆนะคะ จะเป็นเส้นพหลโยธินเลย เข้าซอยพหลโยธิน หนึ่งร้อยสิบเก้า ทางซ้ายมือมาได้เลยค่ะ ร้านจะอยู่ในซอยนะคะ ย้ำอีกรอบว่าร้านจะอยู่ในซอย search ใน Google Map ว่าเจริญประดับยนต์หรือว่า เจ พี แหละก็ได้นะคะ ได้ทั้งสอง location เลย ก็เข้ามาในซอยไม่เกิน ห้าสิบ เมตร จะอยู่ทางขวามือนั่นเองนะคะ สนใจสินค้าอะไรก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ ตาม contact ที่หนูขึ้นไว้เมื่อสักครู่ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ เดี๋ยวถ้ามีรีวิวดีๆนะคะ จริงๆตัวนี้หนูมีถ่ายคลิปไว้บ้างละแล้วล่ะสำหรับตัวกล่องก่อนติดนะคะ ยังไงเดี๋ยวมีโอกาสก็จะทำให้ชมนะคะ <laughs> คลิปเยอะมากรอตัดนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมอีก